ขอถวายมุทิตาสักการะ เนื่องในมหามงคลสมัยที่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการ โปรดพระราชทานตั้งสมณศักดิ์ พระครูบริหารสมาธิคุณ สด อรุโณ เป็นพระราชาคณะชั้นราช มีราชทินนามว่า พระราชวชิรธรรมากร สถิต ณ วัดป่าบ้านเพิ่ม อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบห้า กรกฎาคม พระพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชศาสน ประทานพร วชิรธรรมากร ส่องหล้า อรุโณส่องอัมพร สอนศิษย์ บาปบุญ สมาธิคุณแก่กล้า โปรดฟ้า ระโหฐาน วัดป่าบ้านเพิ่มนี้ มีพลัง นายูงอุดรยัง มีแมกไม้ ขุนเขาภูผาคลัง สมบัติ ภาวนา สัตว์ใหญ่น้อยพลอยได้ เทพไทย สิงสเถียร กราบมุทิตาสักการะด้วยความเคารพยิ่ง พระราชญาณกวี ปิยโสภณ ประพันธ์ในนามคณะสงฆ์วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก อุบาสกอุบาสิกา จิตอาสา พร้อมด้วยกรรมการกองทุน ปลูกรากแก้วศาสนทายาท